คลิปนี้นะคะจากข่าวดราม่าภาษีกระเป๋าแบรนด์เนม หิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมเข้าประเทศไทยต้องจ่ายภาษีหรือไม่ วันนี้นะคะศุลกากรก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าในกรณีของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเนาะได้หิ้วกระเป๋า Hermes เข้าเมืองไทย แต่ต้องจ่ายภาษีเกือบ 70,000 บาท ก็เลยเป็นกรณีดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ วันนี้นะคะทาง ศุลกากรเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจง ซึ่งโฆษกศุลกากรเองเนี่ยเปิดเผยว่าหากผู้โดยสารซื้อสินค้ามาจากต่างประเทศในจำนวนราคาที่ไม่เกิน 20,000 บาท จะไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าหากซื้อสินค้านั้นในราคาที่มากกว่าที่ได้รับการยกเว้น นั่นก็คือสินค้ามีราคาเกิน 20,000 บาท อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องจ่ายเงินจ่ายภาษี ไม่ว่าสินค้านั้นจะใช้เองหรือไม่ได้ใช้เองก็ตาม เมื่อเจ้าหน้าที่คำนวณภาษีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะออกใบเสร็จและเป็นหลักฐานเพื่อแสดงให้ผู้โดยสารได้ชำระค่าภาษี ซึ่งค่าที่จะต้องใช้จ่ายนะคะ หรือชำระค่าภาษีนะคะ ก็คือเท่ากับ ค่าอากร 20% บวกด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของราคาสินค้า ซึ่งกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้นะคะ ก็มีราคาประมาณ 200,000 บาท ดังนั้นนะคะ ก็จ่ายรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท ทางด้านนักธุรกิจเองแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็เปิดเผยว่าเพื่อนที่โดนปรับนั้นเป็นคนที่ถือสัญชาติไทย เบลเยียม เพื่อนเนี่ยก็ได้เดินทางมาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 และเมื่อศุลกากรเห็นกระเป๋า Hermes ก็เรียกเก็บเงิน ซึ่งในความเป็นจริงกระเป๋าใบนี้ ซื้อมาตั้งแต่ที่เบลเยียมใช้งานมาหลายปีแล้ว และเพื่อนก็เคย ถือกระเป๋าใบนี้เข้าออกมาหลายประเทศ แต่ไม่เคยโดนอะไรเลย มาโดนที่ประเทศไทย ตอนแรกเพื่อนจะโดนปรับประมาณ 70,000 บาท แต่ไปคุยและต่อจนเหลือราคาประมาณ 68,000 บาท เมื่อคุณเกื้อมองว่าแพง แต่ถ้าไม่จ่ายก็เอาออกไปไม่ได้ คุณเกื้อก็มองว่านี่คือของใช้ส่วนตัว ไม่จำเป็นต้องแจ้งศุลกากร เพื่อนตั้งใจมาอยู่ประเทศไทย 2 อาทิตย์เท่านั้น ดังนั้นนะคะ ก็เลยจาก ข้อความดราม่าอันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆที่กำลัง จะกลับเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ โดยการถือ กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ หรือหอบหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมเข้าประเทศไทย ช่วงนี้ก็จะเกิดการจับตามองเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อาจจะถูกปรับหรือจะต้องจ่ายค่าภาษีกระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้นะคะ ให้ระวังกันนิดนึงเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ